บันเทิงรายวันสวัสดีครับ โฟร์อยู่กับก๊อฟทุกเทศกาลแคปชั่นนี้แปลกๆ แฟนคลับแห่ลุ้นเชียร์ เป็นหนุ่มโสดสาวโสดทั้งคู่แล้วในตอนนี้สำหรับคู่เพื่อนซี้อย่างก๊อล์ฟพิชญะกับโฟร์ศกลรัตน์ล่าสุดทั้งคู่ได้ออกมาทำคอนเทนต์ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนโดยโพสต์นี้โฟร์เขียนแคปชั่นว่าอยู่กับเพื่อนทุกเทศกาลเริ่มแปลกๆละ #ตรุษจีนหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมายอาทิงี้วันวาเลนไทน์ก็ต้องอยู่ด้วยกันแล้วนะแม่คู่จริงไปเลยแม่เรือนหอก็กำลังเสร็จจิ้นได้ไหมคบกันไปเลยรู้จักกันมาครึ่งชีวิตแล้วนะเหมาะสมที่สุดเพราะเป็นทุกอย่างให้กันเจ้าพ่อและเจ้าแม่แฟชั่นสวยเวอร์รอเซตวาเลนไทน์นะครับพี่โฟ 5555 ตรุษจีนไม่เท่าไหร่วาเลนไทน์จะคนนี้ไหมแม่ยังไงจิ้นจริงจังแล้วนะ ขอบคุณครับแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ